สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกวันหนึงเนาะ บรรยากาศยามเย็น ของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ข้างสวนแตงโม แต่ก็ยังไม่ได้ปลูกเหมือนเดิม รอปลูกแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายความสวยงามของสวนแตงโมให้ดู วันนี้เราก็จะมาปักเบ็ดนะครับ เรามีเบ็ดอยู่ เมื่อคืนอาตุ้ยจับลูกกบได้สักสามสิบตัวได้มั้ง เดี๋ยวคืนนี้จะจัดการปักใส่เบ็ดตรงนี้ให้หมดเลย พานของเราคนเดิมครับพานตุ้ย คืนนี้เจอกัน น้องปลาจ๋ารอพี่ก่อน พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน <laughs> ไฟก็ไม่ได้เอามา เกี่ยวท่านนะนี่เบ็ดเยอะอยู่นะนี่ ประมาณเกือบสามสิบหลังได้นี่ โดยความที่เราออกมาช้ากันเกินเนาะต้องรีบปักอ่ะให้พานตุ้ยจัดการเลยครับ เดี๋ยวจะมืดสิก่อน ลุย ใครเขียนไว้ในป้ายเนี่ยตุ้ยห้ามจับปลาเนี่ย <laughs> จุดนี้เลย เวลาปักเบ็ด เห็นรอยรถเกี่ยวแบบเนี้ยข้ามคะนาแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะมีโอกาสปลาจะกินเบ็ด อย่างน้อยก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละอะไม่เชื่อลองมาดูกัน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้ ตุ้ยใส่ใต้ต้นไม้ตรงนี้อีกหลังนึง ตรงเนี้ยติดดีไง ใส่ไป เดี๋ยวเตรียมใส่ตรงนี้หลังนึง ตรงเนี้ยมันน่าเอาแน่ ฮะ โอ้จะมืดแล้วครับ พระอาทิตย์ตกไปแล้ว เอาแล้วครับหลังนู้นกินแล้วครับโอ้โหดิ้นแรงมาก โอ้ปลาดุเหลือเกินครับ โคตรดุเลยปลาที่นี่ เดี๋ยวช่วยอาตุ้ยปักให้มดก่อน เดี๋ยวเบ็ดมันจะไม่มดแล้วมันก็จะมืดแล้วด้วย ไม่ได้เอาไฟมา เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนที่ดูตอนกลางคืนทีเดียวเนาะเดี๋ยวผมขอไปปักเบ็ดให้มดก่อน
นี่ นี่ เอารอแล้ว รอแล้ว
โอ้ย หลังนี้ติดแล้วหนึ่ง น่าจะได้หนึ่งแต้ม ว่าแล้วว่าทางข้ามนา มันต้องมีปลาแน่นอน หลุดไหม ตัว นะครับตัวปลา แต้มแรกของเราอ่ะ พุทธ ไร่กลับกัน
นี่ตัว
หลังจากปักเบ็ดมดนะครับเดี๋ยวจะกลับห้างไปกินน้ำกินท่าก่อนพักเหนื่อยแป๊บนึง
เราไม่ปักอ่ะ
เดี๋ยวสักประมาณสองทุ่มจะออกมาดูเบ็ดต่อ ไปกลับไปพักกันครับ
ลงหางเลยนะ
ไปมืดแล้วได้เวลาออก ไปดูเบ็ดที่เราปักอันไว้ละ แต่ก่อนอื่นเลยต้องไปหาเหยื่อ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยลูกกบไม่เหลือสักตัวเลยนะตุ้ย เหลือไหม ในกระปุกเจมเนี่ยน่าจะมีสักเจ็ดแปดตัวได้ไหม
เนี่ยเพิ่ง
เปิดได้ เดี๋ยวจะไปดูแล้ว พอได้ลูกกบมั่งแล้ว ไป
เอาละเอาละเจ๊
ติดไหม
เอาละเจ๊
ป๊าด ผ่านตุ้ยจัดแล้วหนึ่งแต้ม เฮ้ย เออไซกำลังดีรุ่นเนี่ย ตัวกำลังสวย อ่ะปุ๊ด
เข้ากัน
จัดแล้วครับหนึ่งแต้ม หลังเนี่ย หลังนี้ไม่รุ่นหลังนี้ไม่รุ่น ยุบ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 อ่าเดี๋ยวมาดูหน่อย นี่ครับนี่ครับผลงาน <laughs> อ่ะปุ๊ด อีกหนึ่งแต้ม ค่อยๆค่อยๆปาด โอ้ยตัวนี้ตัวดี ไหนชูนี่ สวย
เฮ้ยพูดว่าเฮ้ย
<laughs> ฮะ
พูดพูดว่า
มาเจมพอเอง
กินลึกเกินนั่น
กินเยอะแบบนี้เดี๋ยวเจมปวดเอง ไปต่อไปต่อติดไหม ไปเกี่ยวดู
เดี๋ยวโน่โน่ก็ว่า
ไหน
ไม่
เกี่ยวเลยเอาของเราเกี่ยว
มันนานแล้วเจ๊ไม่ต้อง
อืมเบ็ดมันเก่าแล้วมันไม่ค่อยคม
นั่ง
หลังหน้าดังตุ้ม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 ไม่รุ่นเอ้ยไป <laughs> โอ้โหดึงอย่างแรง ตัวเท่าหัวนิ้วก้อย จัดไปหนึ่งแต้ม รักกันมา เอาโป๊ด
มันเยอะพอดีเจ๊
<laughs> ก็ถือว่าโอเค ตัวแค่นี้ก็เอาแล้วนี่ไปแล้ว <laughs> ลุดแล้ว ลองมือ
กูหมดพอดีเจ๊
ปักเบ็ดลงดูนะครับ ยังเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าหลัง ไป ไป นี่นี่นี่หลังนี้มีรุ่น ดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวกระเดี๋ยวกระเดี๋ยว นู่นนู่นผมบอกแล้ว <laughs> รอยตีนรถเกี่ยว ระหว่างนาคันนาอีกอีกนาหนึ่งไปอีกนาหนึ่ง มันเป็นช่องว่างยังไงปลามันก็ต้องวิ่ง ผมปักไว้สองคัน ได้หนึ่งแต้ม นู่น ไป
โอ้ ตัวโตจริงหนอหน่อย
ปลามีแต่ไส้นี้แล้วปลาหลงยุบ อีกหนึ่งแต้มอ้าวมานวะ บ้านผมเรียกกันปลาแกมนะที่อื่นน่ะเรียกปลาช่อนมีเรียกว่าปลาอะไรกันอีสานเรียกปลาคอ
คอ
ปลาแกมเนี่ยแหละปลาแล้ว กินลึกไหม เออนะ ดูหน่อยเฮ้ย ได้หลายแล้วนี่ ไอ้ตัวมันกันนี่ มานมานมาน
จะจะจะทำทำเนี่ย
ต่อจากหลังเมื่อกี้นะครับหลังต่อมานี่ เมื่อกี้ดิ้นอยู่ มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น อ่าเงี้ยอยู่แน่นอน มามามา
นี่นะอ๋อ
นี่ จับต้น ชืบ อีกหนึ่งแต้ม โอ้ย เกินเป้าอ่ะ <laughs> เอากบมาเชี่ยวกัน เอาตุยปลดไป เอาเดี๋ยวผมขอใส่เยอะกันเดี๋ยวจะไปถ่ายหลังต่อไปให้ดู หลังต่อไปครับดิ้นอยู่เมื่อกี้ นี่ครับ อ่าเนี่ยอยู่แน่นอน
โอ้ โอ้ย
นี่คือตัวปลา เอามันขึ้นมา โอ้ยมีแต่ไส้นี่เลยนะไม่ได้ซื้อมาเกี่ยวเลย <laughs> ปลานาของแท้เลยนะเนี่ย เหยื่อหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรเกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวจะ
โอเค หลังนี้ ตอนแรกนึกว่าไม่ติดติดครับ ลากขึ้นมายกเลย อีกหนึ่งแต้มอ้าวรุดพอดี <laughs> รุดพอดี จัดไป ไปเดี๋ยวไปกันต่อ มาหลังต่อไป ในคลองครับในคลองจัดไปอีกหนึ่งแต้มหลังนี้เจี๊ยบปักเองมั้งเนี่ยหลังเนี่ยใช่แหละ
เจ็บปัก
เออหลังนี้เจี๊ยบปัก
ที่รู้สึก
หนึ่งแต้มครับ
ตรง
ปลดปลามันเร็วนี่ตุ้ย <laughs> คงดูได้ดูแค่รอบเดียวแหละเพราะว่าเหยื่อหมดแล้ว หลังต่อไปครับ อาตุ้ยบอกได้ยินเสียงดิ้นอยู่ในคลองเอ๊ะตุ้ยมันเหมือนมีต้องหลังด้วย หลังนี้ครับในคลองผมปักไว้เองเป็นปากช่องระหว่างคลอง ไปหานา ติดสองหลังนะครับเมื่อกี้ติดหลังนี้ อ่ามาดูหลังนี้กันตัวเป็นไง ปาดเอาตุ้ย โคตร
โอ้ย
หลังนี้น่าจะปลดได้นะ <laughs> ปลดปลามันเลยครับวันนี้ <laughs> ใส่กบไปเมื่อกี้ดูย้อนกลับมา ติดอีกแล้วครับ ตรงนู้นก็ติด
เออ
หลังต้อง ทางก็เจียวก็อันนี้หลังของตุ้ย ยกขึ้นมา อ่า มานมานมาน
นั่น
นะครับดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
ฟังมาเจ้
โอ้ยปาด ผมให้ดูอะไรนะครับ
ไม่รู้แล้ว
<laughs> รอยรถเกี่ยวผมที่ผมปักไว้สองหลัง กลับมาดูย้อนดูอีกรอบนึง ยังไม่ทันกลับเลยครับ ติดสองหลังเลยครับ <laughs> ไป
อืมครับ
เอาอันนี้ก่อน นี่ครับตัวแรก ผมได้ยินเสียงดินตรงนู้นครับเหมือนจะติดอีกหลังนึง
อันนี้คิดว่าเจ้
ไม่ใช่นู่นข้างหลังที่ได้ยินเยอะ ช่วยไปปลดตัวนั่นเลย ในตัวนึงนะครับ
โอ้โห
แต่ตัวน้อยมาก เดี๋ยวผมเกี่ยวกบกัน สรุปรวมเมื่อกี้เดินย้อนกลับมาได้สามตัว ในสระ ตอนแรกว่าจะไปดูเอาไว้ก่อนไว้รอบสองกลับดีก่อนดีกว่าเดี๋ยวนี้นี่จะตายหมด ไปช่วยกลับก่อนฮะ ไปกลับที่พักครับ let's go เฮ้มาถึงที่พักแล้วมามานับปลากันวันรอบแรกเราได้ไปกี่ตัว ถือว่าเยอะนะ เนี่ย หลายตัวเลย น่าจะเกินสิบมาด้วยนับเลย มันมันมัน <laughs> ช่วยจับจะเตรียมนับไปเลย หนึ่งหนึ่งแต้มตัวไหนตายออกเลย สอง สาม สี่ตัวไหนสักจะตายออกเลยนะห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้ไปเร็วไปเร็ว ปานี้ เอาเก้า เป็นไงอ่ะฝีมือพันตุ้ย สิบ สิบเอ็ด สิบสองไงตัวปลาสิบสาม สิบสี่โหตัวนี้ตัวใหญ่ สิบห้า หกไปเจ้า สิบเจ็ด สิบแปดมาตัวนี้ตัวดีหน่อย เก้า โอ้ถึงยี่สิบว่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เห็นไหม
ยังเหลือตัวนี้
เทเทเลย ตัวนี้ตาย ยี่สิบสามเดี๋ยวเอาไปใส่ แช่เย็นไว้ ยี่สิบสามตัว รอบเดียวยี่สิบสามตัว โอ้
นี่
เป็นไงฝีมือ
คนอะไรนี่ที่นี่อ่ะ
ฝีมือพานตุ้ย ตุ้ยฝีมือพานตุ้ย <laughs> รอบแรกยี่สิบสามตัวน่าจะได้สักสองสามโลได้เหมือนกันนะตัวปลามตัวน้อย ไป พักผ่อนกันครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อ ดูเสร็จแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ